นี่นะคะเลี้ยงหมาตั้งสามสี่ตัวนี่แหละค่ะขอบคุณด้วยค่ะวันนี้ก็จะมานั่งแพ็คเหรียญแพ็คเหรียญไปขายค่ะของสี่ เป็นอะไรกาแฟกินเลยค่ะ ไหนดูซิมีอะไรคันอะไรมดกัดหรือเปล่า ฮะ นี่ล่ะ หืม จะให้แต่รูปท้องเนาะแม่ทำงานอยู่ อากาศเย็นๆนั่งรถเย็นๆไปอย่างนี้เนาะมีความสุขเป็นวิถีชีวิตอีกของแต่ละคนอีกอีกแบบหนึ่งเนาะเป็นกันเลยคะ ไปนอนตรงที่มีพัดลมมาเปิดพัดลมให้อ๋อเห็นปะคะเนี่ยหางหมาหางแมวเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วมันก็มองหน้าเราทำไมพูดอยู่คนเดียวเฮ้ย ขอบคุณนะคะ นี่นะคะเลี้ยงหมาตั้งสามสี่ตัวนี่แหละค่ะขอบคุณด้วยค่ะวันนี้ก็จะมานั่งแพ็คเหรียญแพ็คเหรียญไปขายค่ะสวสูงวัย นี่แหละก็จะมานำมาทำเทคนิคดีๆเนาะเราก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะไม่ต้องกังวลจะทำเมื่อวานเมื่อวานนี้แล้วก็เอาคลิปเก่าของเราอะ ยอดประมาณ สองพันห้าอย่างนี้ไหมคะแล้วก็เราก็ไปโพสต์เนาะอันนี้ก็เหมือนกันเวลาไปขายของ ก็จะเก็บพวก กล่องกล่องกระดาษใช่ไหมคะกล่องกระดาษแล้วก็พวกแก้วอ่ะพวกแก้วพวกพลาสติกเด็กเขากินแล้วเขาก็ทิ้งเนาะไปทำอย่างอื่นนั่งพักเรียก พักพักพักกายพักใจก่อนเนาะเออหายใจลึกๆก่อนเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วก็อากาศมันมันก็ร้อนด้วยนะใช่ไหมล่ะใจเนาะพอเราไปฟังไอ้คลิปเมื่อเช้านี้เนาะมันก็เลยทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคลายความกังวลไปเนาะแล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆเมื่อถึงเพราะว่ามันนี่เล่นเร็วยังยังยังไม่ถึงสองเดือนเลยค่ะเออแล้วก็ครั้งแรกเราก็เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะสวัสดีค่ะแล้วก็ไม่เข้าค่อยเข้า ส่งส่งทุกวันทำคลิปขยันขยันลงคลิปอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอถึงเวลาเนาะ เขาก็จะส่งอันนั้นมาให้เราเองเนี่ยเออส่ง เอเขาเรียกว่าอะไร ค่าน้ำเนาะค่าน้ำเดือนนึงก็สามร้อยสี่ร้อยค่าไฟก็เป็นพันแล้วเนี่ยค่าแก๊สหุงหุงต้มอีกอะไรเนี่ยเนี่ยแก๊สก็จะหมดแล้วเนี่ยเออ มันก็โอ้โหเหงื่อนี่ไหลใครย้อยเลยค่ะ เขียนคิ้วเขียนตาไปเนี่ยบ่ได้เลยค่ะ อืม กำลังนั่งแพ็คของไปขายแพ็ค ถุงละห้าบาทนี่แพ็คแป๊บเดียวได้ห้าบาทแล้วค่ะเนี่ย หมดนี่ก็ได้เกือบร้อยแล้วค่ะเนี่ย เหมือนเราทิ้งเงินร้อยเลยเนี่ยเราสะสมที่อื่นทำงานก็ค้าขายเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ว่า ตอนนี้เราก็มีภาระเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือมาดูแลย่านี่แหละแล้วภายในบ้านเนาะอืมนี่ค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าหารายได้พิเศษ จากของที่ที่มันจะเป็นเป็นขยะที่เขาจะเอาไปรีไซเคิลเนาะแล้วก็เอามาเก็บขาย ก็ให้ทำแล้วมันก็ทำไม่ได้เนาะมันก็มันก็คลายความกังวลไป นี่แหละค่ะ ก็สบายใจแล้วก็ตั้งใจค่ะสามัคคี <laughs> ให้มีความสามัคคีกัน นี่เลยค่ะนั่งก็นั่งอยู่ในครัวเนี่ยอยู่กับอยู่กับน้องหมาน้องแมวเลยค่ะ ล้อมหน้าล้อมอะไรติดหูเนี่ยดูสิมาเช็คความสะอาดก่อน ไปนอนไป นอนได้นี่อะไรนี่อะไรอะไรตกสะกิด เด็กน้อยเขาเขาซื้อของจากกล่องนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีมันก็จะมีเหรียญอยู่ข้างใน มันก็จะอย่าปล่อยทิ้งไว้กลางทางเออ นี่ก็ดูดูเวลาค่ะเพราะว่าได้เวลาแล้วก็ขอบคุณเด้อค่ะ ห้า สิบ เอ็ด สองสิบสามสิบสี่ มันก็มันเยอะค่ะนี่มันนี่ บางทีได้เป็นร้อยสองร้อยเลยนะคะเนี่ยเก็บขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆวันละยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้ดีกว่าเราทิ้งเป็นขยะอะไรติดหูเนี่ยดูสิมาเช็คความสะอาดก่อน ไปนอนไป นอนได้นี่อะไรนี่อะไรอะไรตกสะกิดอันนี้ก็เหมือนกันเวลาไปขายของก็จะเก็บพวก กล่องกล่องกระดาษใช่ไหมคะกล่องกระดาษแล้วก็พวกแก้วอ่ะพวกแก้วพวกพลาสติกเด็กเขากินแล้วเขาก็ทิ้งเนาะแต่ว่าเอสะสมนาทีของเรานี่มันมันก็ยังยังน้อยอยู่เนาะ ยังน้อยอยู่ก็พยายามพยายาม พยายามจะทำให้ ก็เวลาว่างแล้วก็เราก็มาลงคลิปอัดคลิปเก็บเอาไว้ก็เราเราก็โพสต์ วันหนึ่งก็สามสามพูดทีเราเป็นมือใหม่เนาะเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมานำเสนอก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเนาะ ในเวลามันก็พูดได้แต่ถ้ามีคนเข้ามาคุยด้วยหมออ้อมเลยค่ะกาแฟ กาแฟมันนอนอยู่ข้างหลังนะคะน้องหมานอนนอนอยู่ข้างหลังเนี่ย มานั่งฟังนั่งมานั่งฟังแม่พูดอะไรเนาะเป็นเงินได้เงินมาก็ไปซื้อปลาทูซื้อไข่ ให้น้องหมาน้องแมวไปไปเก็บไปจ่ายจ่ายค่าไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟจะเข้าเข้าไปดูอะเพื่อที่จะให้อยากให้เพื่อนๆน่ะ เขามีคะแนนเขามียอดเขามียอดวิวเนาะแล้วเราก็ช่วยกันอย่างนี้นะ อากาศเย็นๆนั่งรถเย็นๆไปอย่างนี้เนาะแล้วมีความสุขเป็นวิถีชีวิตอีกของแต่ละคนอีกอีกแบบหนึ่งเนาะขอให้เราแบบรอดู เพราะว่าเราเพิ่งเล่นเนาะ นี่ยังไม่ถึงสองเดือนนะเราดูที่ว่าสองเดือนแล้วมันจะเป็นยังไง เขาก็แนะนำว่าก็ให้เราได้ไปเช่าที่เช่าทางเขาเพื่อที่จะไป ไปขายของที่หน้าโรงเรียนเนาะอืมเพราะว่าเพราะว่าหน้าโรงเรียนเนี่ยเศรษฐกิจดีมากเลยค่ะเด็กคึกคักคือแบบว่าไอ้รีมิกเนี่ยค่ะเราก็ยังรีมิกไม่ได้เนาะ มันก็แบบว่าปุ่มในโทรศัพท์เรามันนี้มีพอเรากดไปแล้วเป็นเรียวกดไปแล้วเราก็ไปเราก็พูดพูดให้ให้มีความหวังเนาะ คนเราทำอะไรมันมันก็ต้องมีความหวังใช่ไหมล่ะเออถ้างั้นใจมันก็ใจมันก็ไม่ฮึกเหิมสำหรับมือใหม่ถ้าเราอยากให้ สะสมนาทีของเราให้ให้มันได้เร็วๆมากอ่ะเพราะบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาไลฟ์สดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็ ไปไปไปกวนไปนอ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 นข้างหลังนะถ้าไม่นอนนั้น ถ้าไม่มองถ้าไม่นอนจะดึงหูนะเนี่ยไม่ที่อื่นทำงานก็ค้าขายเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ว่า ตอนนี้เราก็มีภาระเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือมาดูแลย่านี่แหละแล้วบางทีเราไปเข้าเข้าไปเข้าไปดูคลิปพี่น้องเนาะเราก็อยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะ รับปากแล้วก็ต้องพยายามที่จะทำให้ได้เนาะเออเนาะมันเป็นระบบอย่างนั้นเนาะเราก็ เราก็เอาแต่ละคนมันก็มีความหวังแหละเนาะเราก็ทำเราก็มีหน้าที่ทำก็ทำไปแหละอืมข้างหลังนี่นะคะ เป็นคุณแม่ลูกดกค่ะมีลูกตั้งห้าตัว <laughs> สวสูงวัย <laughs> นี่แหละก็จะมานำมาทำเทคนิคดีๆเนาะเราก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะไม่ต้องกังวล นี่แหละค่ะเห็ดเห็ดเห็ดงานหลายก็อย่างนี้แหละค่ะ ทำความสะอาดเอขนหมาขนแมวเรียวบางคนไปเก็บเห็ดเนาะขึ้นเขาลงห้วยโอ้อยากอยากไปด้วยได้ไปเที่ยวกับธรรมชาติเนาะอยู่ในป่าในเขาเนี่ยโอ้ยังชอบเนาะ ถ้าถ้าเราทำได้มันมันก็ดีนะมันก็ดีมันก็เป็น มันก็เป็นรายได้พิเศษที่ที่เข้ามาจะมากจะน้อยมันก็ ยังช่วยยังได้ช่วยก็ทำขยันลงคลิปเช้าเช้าสามเวลาเอาสามเวลา แล้วก็ สำหรับไอ้คลิปอะไรนะคลิปยาวเนาะก็ให้ คลิปบางทีเราไปเข้าเข้าไปเข้าไปดูคลิปพี่น้องเนาะเราก็อยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะ รับปากแล้วก็ต้องพยายามที่จะทำให้ได้เนาะสมองมันจะได้แบบมีความตื่นตัวอยู่เสมอเนาะ เดี๋ยวพออายุมากไป มันความจำมันจะได้ดีๆหน่อยเนาะเออดีกว่าเราเอาเวลาไปทำทำอย่างอื่นเนาะ เราก็พูดพูดให้ให้มีความหวังเนาะ คนเราทำอะไรมันมันก็ต้องมีความหวังใช่ไหมล่ะเออถ้างั้นใจมันก็ใจมันก็ไม่ฮึกเหิมนะทำแบบ แบบมือใหม่เนาะเราก็ไม่ค่อยรู้นะคะเราก็พยายาม ก็มีคนบอกเนาะให้เข้าไปดูเออเขาเขาก็แนะนำเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้เทคนิคดีๆ ไอของย่าคลิปนึงอ่ะพอเราพอเราเอามามาโพสต์ในช่อง ไอ้คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย มันเหมือนก็มีความมันก็มีคนเข้ามีคนใหม่ๆมันสอนให้เตรียมตัวเด้อก็จะเป็นรับเด้อ เนี่ยแพ็คของนี่ก็แพ็คได้หลายบาทอ่ะ อืม กำลังนั่งแพ็คของไปขายเข้าไปตั้งค่า แต่มันก็มันก็แบบว่าตั้งค่าบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แล้วก็ทำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอ้พวก อะไรนะโฆษณาเรียว สะสมเล็กๆน้อยๆเนาะ ห้าบาทสิบบาทก็ได้เป็นร้อยละ สาม สี่ หก เข้ามาดูเราเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ทำงานเนาะก็ขอให้มีเวลามาดูย้อนหลังสัก สองบางทีเราไปเข้าเข้าไปเข้าไปดูคลิปพี่น้องเนาะเราก็อยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะ รับปากแล้วก็ต้องพยายามที่จะทำให้ได้เนาะเออ เออสองสี่หกแปดสิบ คุยอยู่คนเดียวเลยค่ะเนี่ย คุณคิดอะไรอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ทำนี่ก็นี่ก็เริ่มทำมาคลิปสองคลิปแล้ว ยอดมันก็ขึ้นจริงๆค่ะยอดอันที่ว่าทักทายกันหน่อยค่ะ พี่น้องเป็นยังไงบ้างเนาะที่บ้านฝนตกไหมเนาะแถวแถวนี้เนาะมันเป็นระบบอย่างนั้นเนาะเราก็ เราก็เอาแต่ละคนมันก็มีความหวังแหละเนาะแล้วก็ทำแล้วก็มีหน้าที่ทำก็ทำไปแหละอืม ไปนอนไปนอนไปนอน บอกง่ายๆไม่ดื้อไม่ดื้อนอนลงนอนลงนอนตรงเนี้ยนอนข้างๆก็ได้อะ นอนลงนอนลงนอนข้างๆแม่ก็ได้ไหม หนึ่งน่ะมันมันปังมันตอนนี้มันยอดวิวมันก็จะน่าจะเกือบเป็นล้านแล้วค่ะเพราะว่าเราทำลงคลิปเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยค่ะ ไปนอนไปนอนไปนอน บอกง่ายๆไม่ดื้อไม่ดื้อนอนลงนอนลงนอนตรงเนี้ยนอนข้างๆก็ได้อะ นอนลงนอนลงนอนข้างๆแม่ก็ได้ไหม เวลา อย่างอย่างนี้ไหมล่ะ